หลาย ๆ บริษัทที่เราเข้าไปนำเสนอตัว solution ว่าแบบเนี้ยน่าจะเหมาะกับเขานะ เขาก็จะรู้สึกว่าคนก็ตรวจได้ดีอยู่แล้ว แล้วทำไมต้องใช้หุ่นยนต์หรือ เอ ไอ เข้ามา มาแทนที่คนตรงนี้ด้วยนะ เราเลยต้องเปลี่ยนทัศนคติในเรื่องของว่าเราไม่ได้ต้องการลดคนในองค์กรของคุณ แต่เรามาช่วยให้คนในองค์กรของคุณทำงานได้ง่ายขึ้น เนยค่ะ ชื่อณัฐิตาพฤกษาชีวะค่ะ เป็น Business Development ที่ Data Wow ค่ะ Business Development เนี่ยคือ Sales บางที่ Business Development คือการ ออกไปให้คำปรึกษาลูกค้า หรือว่าเอา Insight จากลูกค้ามาเพื่อพัฒนา Product หรือว่า Service ค่ะ จริงๆ แล้วเนยคิดว่า Business Development ของแต่ละบริษัทมี definition ที่ไม่เหมือนกันค่ะสำหรับ Business Development ที่ Data Wow เนี่ยมันคือการให้คำปรึกษากับลูกค้าที่สนใจในเรื่องของ Data เอ ไอ Solution ซึ่งหลาย ๆ ที่เนี่ยเขาอาจจะมี Business Development ในเชิงของการขาย ก็คือเออนอกเหนือจากการขายแล้วอะค่ะเนยคิดว่ามันมันต่างกันนิดนึงเนาะอย่างการขายเนี่ยมันก็คือการขายสิ่งที่มันมี Product หรือว่า Service อยู่แล้ว แต่ว่า Business Development เนี่ยเราเป็นการขายที่เราต้องเข้าไป consult หรือว่าเข้าไปทำความเข้าใจลูกค้าค่ะ ซึ่งที่เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้น หรือถ้าให้เราแปลเป็นไทยเนี่ยมันก็คือนักพัฒนาธุรกิจ ที่เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้บริษัทเนี่ยเพิ่ม revenue เข้ามา หรือว่าการพัฒนา product หรือ service ให้ตอบโจทย์กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ จริงๆเนยคิดว่าผู้บริหารเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ในการมองกลยุทธ์ในระยะยาวเนาะเขาอาจจะมี top down ลงมาให้เราว่าเฮ้ยจริงๆ แล้วตอนนี้บริษัทเรากำลังโฟกัสกลุ่มลูกค้าแบบไหน เราอยากจะทำ product แบบไหนออกมาค่ะ ก็จะเป็นภาพระยะยาวแล้วก็ดูแลจิตใจพนักงานแล้วเนยมองว่าอย่างนั้น execution ก็คือตัวเรานั่นเองที่เป็น business development team อะค่ะที่เป็นการขับเคลื่อนองค์กร เพราะว่าทางผู้บริหารเนี่ยเขามีแค่ท่านเดียวหรือว่าไม่เกิน ห้า ท่านเนาะเขาไม่สามารถที่จะลงมาแล้วก็ติดต่อหรือว่า facing กับลูกค้าได้ทุกๆเจ้า แต่ว่าเราเนี่ยเป็นในฐานะที่เป็น business development นะคะเราต้องหาช่องทางใหม่ๆ หรือว่าเข้าไป facing กับลูกค้า เข้าไป visit ลูกค้า เข้าไปหาช่องทางที่เราจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่ใช่ได้มากขึ้น ก็คือเราสามารถเหมือนเป็นเป็นมือไม้ให้กับผู้บริหารในการหาลูกค้าเข้ามาในบริษัทมากกว่าค่ะ เออเนยคิดว่าดูแลจิตใจในที่นี้คือด้วยความที่ในใน Data Wow เราอะค่ะ เราไม่ได้เป็น Business Development ที่เราขายสินค้าที่เป็น Product หรือว่า Service เราเอ่อ consult ลูกค้าในเรื่องของ Data เอ ไอ ซึ่งในส่วนนี้มันจะต้องมีการพัฒนา knowledge ของพนักงาน ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราเอ่อ stuck กับกับบางอย่างอยู่แบบเอ้ยเราไม่เข้าใจในสิ่งนี้ เราก็ไม่สามารถจะให้คำปรึกษาลูกค้าได้ มันก็อาจจะเกิดเป็น pain ในใจเรา self-esteem เราอาจจะต่ำหรือเปล่าลูกค้าไม่เข้าใจว่าเรากำลังสื่อสารอะไร ซึ่งตรงนี้เราสามารถส่งเสียงไปถึง ซี อี โอ ได้ว่าเออตอนนี้ทีมเรากำลังขาด knowledge ในเรื่องนี้ หรือว่าทีมเราอยากที่จะพัฒนา skill ในด้านไหน ก็ถือว่าเป็นการดูแลจิตใจเราให้เราเนี่ย มีมีความพร้อมในการพูดคุยกับลูกค้า หรือว่ามีความพร้อมในการให้คำปรึกษาลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นค่ะ หรือแม้แต่ในเรื่องของการทำงาน work life balance สำคัญเนาะก็ถือว่าเป็นจิตใจเราอย่างหนึ่งแหละว่าเราทำงานเนี่ยมัน work hard ไปไหม เราทำงาน nine to five หรือว่าทำงานแบบ nine to เที่ยงคืนหรือเปล่า ซึ่งมันก็อาจจะทำให้พนักงาน burn out เร็วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งผู้บริหารก็ของของที่ Data Wow นะคะเขาก็สนใจพนักงานในส่วนนี้ เขาก็ไม่ได้ดูเรื่องของว่า เอ้ย เราจะต้องทำงานเข้าออกตรงเวลา หรือว่าเราจะต้องทำงานจันทร์ถึงศุกร์หรือพนักงานสามารถ manage เองได้ค่ะ ซึ่งเนยว่าตรงนี้สำคัญค่ะ
Business Development เนี่ยเราต้องติดต่อประสานงานกับตำแหน่งไหนบ้างในบริษัทครับ
ตำแหน่งไหนบ้างในบริษัทนอกเหนือจากลูกค้าเนาะคือทาง week อะเราเราเราคุยกับลูกค้าประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะคุยกับทีม ซึ่งทีมในที่นี้คือ หนึ่ง Data Consultant นะคะ ซึ่ง Data Consultant หรือว่าคนที่ให้คำปรึกษาในเรื่องของ Data เอ ไอ เนี่ยจะเข้าไปใน meeting หรือการประชุมของเรากับลูกค้าเสมอ เพราะฉะนั้นอะเราจะทำงานด้วยกันค่อนข้างบ่อย ว่าสมมติหลังจากจบ meeting แล้วเฮ้ยทำไงดีลูกค้ามีปัญหาแบบนี้เราจะเอา solution อะไรไปเสนอลูกค้าดี หลังจากคุยกันเสร็จปุ๊บเราก็จะคุยกันว่าโอเคงั้นอันนี้ต้องปรึกษา Data Team อ่ะเราก็จะไปนัด meeting กับ Data Team แล้วก็จะเล่า Pain Point ของลูกค้า หรือว่าสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ให้กับทีมฟัง ใน Data Team เนี่ยก็จะมีทั้ง Data Engineer Data Scientist แล้วก็ Data Analyst ค่ะที่เราปรึกษาด้วย นอกเหนือจากนี้เราก็จะมีคุยกับ Management อย่างของ Data Wow ว่าค่ะดีตรงที่ว่าเรามีปัญหาอะไรเราสามารถคุยกับ ซี อี โอ หรือว่า Level C ที่ดูแลทางฝั่ง Business หรือว่าทีม Data ได้เลย เขาก็จะให้คำปรึกษาเราในเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะคิดได้ในตอนนั้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถือว่าคุยค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็นอกเหนือจากเนี้ยเนยจะมีเหมือน sales admin ที่คอย support เนยในเรื่องของเอกสาร เนยก็จะต้องอธิบายให้น้องฟังว่าโอเคเราดีลกับลูกค้าคนนี้อยู่นะ มันจะต้องมีการทำเอกสาร หนึ่ง สอง สาม สี่เออรบกวนช่วยเตรียมให้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะต้องการเออจะต้องมีการเหมือน assign งานให้น้องเข้าใจได้ง่ายด้วย เพื่อที่ว่าคนที่ฟังเราเนี่ยสามารถที่จะทำงานต่อได้ค่ะ ก็ก่อนจะไปเจอลูกค้าเราจะมีการเหมือน get requirement เบื้องต้นจากลูกค้ามาแล้วแหละว่าลูกค้าสนใจในในส่วนตรงนี้นะ สนใจ solution แบบนี้เราก็จะเตรียมเหมือน use case หรือว่า case study ที่ทาง Data Wow เคยทำมาแล้ว หรือว่าเราอาจจะต้องไปทำการ research เพิ่ม เพื่อที่จะได้มาคุยกับลูกค้ามากขึ้น ซึ่งใน Data Wow เราอะค่ะ เรามีทั้ง on site แล้วก็ออนไลน์ในการ meeting กับลูกค้านะคะ ซึ่งการเตรียมตัวเนี่ยก็คล้ายๆกันเลย เราจะต้องเอ่อเหมือนเตรียมว่าเรารู้จักลูกค้า ลูกค้าทำธุรกิจแบบไหน ลูกค้ากำลังสนใจในด้านไหน แล้วถ้าลูกค้าสนใจ solution แบบเนี้ยเราจะเอา solution แบบไหนไปเพื่อตอบโจทย์เขา เช่นลูกค้าให้โจทย์กว้างมากเลยแบบ คุณเนยอยากเพิ่ม เอ่อ revenue ให้กับบริษัท Data เอ ไอ ทำอะไรได้บ้าง อันนี้คือกว้างมาก เราต้องไปทำการบ้านกับทีมแล้ว แล้วเราก็จะเตรียม solution ไป present เขาใน meeting นะคะ ซึ่งใน meeting เนี้ยเราก็จะมีการเอ่อเหมือน present company profile ก่อนว่า Data Wow เราเนี่ย overview service เราเนี่ยเราทำอะไรบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเตรียม solution ที่เราเตรียมมาค่ะ อธิบายเหมือนเป็นการ pitch pitching ให้ลูกค้าฟังไอเดียของเราว่า ถ้าลูกค้าทำตามเรา หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบเนี้ยลูกค้าจะได้สิ่งที่ลูกค้าต้องการประมาณนี้ค่ะ
แนวคิดทัศนคติของการเป็น Business Development เนี่ยเราต้องมีแบบไหนบ้าง
เนยมองว่าหลักๆมีอยู่ประมาณ สาม อย่างละกันที่ที่เนยทำอยู่ณปัจจุบันนะคะหนึ่งเลยก็คือ emotional intelligence เพราะด้วยความที่เราต้องคุยกับคนเยอะ เราไม่รู้เลยว่าแต่ละคน mood เป็นไงบ้าง ยิ่งคุยกับลูกค้าเยอะ ลูกค้าแต่ละรายก็ไม่เหมือนกัน เฮ้ยเราแล้วเราจะ handle เขายังไง หรือแม้แต่คุยกับคนในทีมอย่างที่เนยบอกว่า stakeholder เราเยอะมาก แล้วถ้าวันนั้นเขา mood ไม่ดี แต่เราต้องคุยงานกับเขาอะเราจะจัดการตัวเองยังไง ซึ่งเวลาที่แต่ละคน mood ไม่ดีแล้วใส่มาหาเราอะค่ะ เราต้อง manage ใจเราด้วยว่าโอเค เขาไม่ได้โมโหเรานะ เขาแค่คุยกับเราปกติ เขาอาจจะเจอเรื่องไม่ดีมาหรืออะไรเงี้ย เราต้องเราต้องเหมือนทำความเข้าใจเอ่อ emotional ของคนอื่นๆ แล้วก็ manage manage การตอบกลับของเราอะค่ะ ให้มันไม่เกิดเป็นเป็น issue หรือว่าเกิดเป็นเป็นปัญหา แล้วก็ทำให้งานเนี่ยมัน smooth ขึ้นค่ะ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยเนยคิดว่าเป็นเรื่องของ empathy เพราะว่าเราคุยกับลูกค้าเราต้องเข้าใจลูกค้าก่อนว่าเขาอยากได้สิ่งนี้เพื่ออะไร เพราะบางครั้งสิ่งที่ลูกค้าอยากได้อะมันอาจจะไม่ได้จำเป็นกับเขาก็ได้ เราต้องเอาตัวเองไปวางไว้ที่เขาอะค่ะว่าแบบโอเค ถ้าสมมติเขาอยากที่จะเพิ่ม efficiency ของพนักงานในในในการผลิต เราก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าอะไรที่จะตอบโจทย์เขา ถ้าสมมติราคามันสูง เราสามารถแนะนำเป็นอย่างอื่นให้เขาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าใจเขาด้วย empathy คือสิ่งที่สำคัญ เขาจะได้รู้สึกว่าเราใส่ใจ เพราะว่ามูลค่างานที่ทาง Data Wow ขายอะค่ะ มันมันเป็นมูลค่าค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเราต้องเกิดการคิดมาอย่างถี่ถ้วนแล้ว เราถึงเสนอลูกค้าไป แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยคิดว่าเป็น growth mindset เพราะว่าการทำงานในเรื่องของ Data เอ ไอ มันเป็นเทรนด์ มันเป็นเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนเป็นหลักวินาทีเลย ถ้าเราพลาดไปแล้วเราไป consult ลูกค้า แล้วลูกค้าพูดอะไรมาแล้วเราแบบเฮ้ย อันนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย เราทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการเหมือนพัฒนาแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองอยู่ตลอดเวลา หรือแม้แต่ว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้จากลูกค้าก็ได้เหมือนกัน เหมือนลูกค้า sharing knowledge ใหม่ๆมาเนี่ยเราก็อ๋อ เพิ่งเคยได้ยินเลยขอบคุณมากค่ะ ขั้นตอนแรกเลยเนาะ เราไป get requirement แล้วเรานัดประชุมลูกค้า แล้วเราไป present solution บางส่วนให้กับลูกค้าดู แล้วลูกค้าบอกว่าโอเคงั้นทำบนอ๋อลองคิด solution ในแบบที่เอาบริษัทเขาเข้าไปทำ อย่างเช่น เราจะมีการเอา Data ลูกค้ามาเพื่อ train โมเดลอะไรบางอย่างของของในเรื่องของ เอ ไอ solution นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอามาให้ทาง working team อ่ะเขาช่วย train โมเดลหรือว่าออกแบบ solution ให้ solution เรียกว่า solution design เนาะ จากนั้นเราก็จะกลับไปหาลูกค้าด้วย solution design ว่าเราออกแบบมาให้แล้วในองค์กรของคุณน่ะทำใน step นี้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  perfect ที่สุด หลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะเอา solution ของเราไป present กับทาง management กับทีมงาน แล้วหลังจากนั้นลูกค้าก็จะกลับมาให้เราเนี่ยทำ proposal ให้หน่อย เพื่อที่ว่าเขาเนี่ยจะเอาไป ในเรื่องของ procurement ด้วย แล้วก็ในเรื่องของ stakeholder ของทีมเขาว่าเราเนี่ยเสนอ proposal ไปแบบนี้นะคะ ทางเนยก็จะกลับมาทำ proposal แล้วก็ส่งไปให้กับทางลูกค้า หลังจากนั้นลูกค้าก็จะค่อนข้าง take time ระดับหนึ่ง เพราะว่ามันอาจจะต้องมีการหาเขาเรียกว่า vendor ท่านอื่นเอามาเปรียบเทียบด้วยเป็นเป็นเรื่องปกติอะค่ะ ทีนี้ถ้าสมมติว่า solution เราตรงใจเขา เขาก็จะกลับมาหาเราโอเค พร้อมทรายแล้วนะลูกค้าก็จะทรายกลับมาหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการ kick off meeting เราก็จะมี working team กับ project manager ที่เข้ามา involve ในในขั้นตอนนี้ค่ะ ก็คือจาก pre sale มันจะเสร็จแล้วเนยเรียกว่า pre sale เนาะที่เนยเล่าไว้เมื่อกี้ หลังจากนั้นจะเป็น post sale แหละ ซึ่ง post sale เนี่ยเนยจะเริ่มถอนตัวออกจากโปรเจกต์นี้แล้ว แต่ว่าเรายังดูแลลูกค้าอยู่นะ คือลูกค้ามีอะไรลูกค้าโทรหาเราได้อย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นเราก็จะโยนให้กับทาง project manager แล้วก็ working team ในการทำ kick off meeting เพื่ออธิบายขั้นตอนแล้วก็ milestone ต่างๆ ที่ลูกค้าจะได้รับประมาณนี้ก็เป็นการปิดโปรเจกต์ค่ะ เออหลังจาก post sale อะค่ะ สมมติว่าโปรเจกต์จบเรามีการ deliver ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วอะทาง business development เองอะค่ะ ต้องเข้าไปเหมือนสอบถาม feedback ลูกค้าด้วยว่าโอเคทำงานกับทีมเราเป็นยังไงบ้าง ติดตรงไหนไหมทีมเราประสานงานเร็วหรือเปล่า เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาตรงเนี้ยไปพัฒนาทีมหรือว่าพัฒนาเป็น product service ต่อไปค่ะ จริงๆเนยจบที่มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเรารู้สึกชอบ มหาวิทยาลัยที่ติดกับทะเลเนาะ ทีนี้พอไปเรียนปุ๊บช่วงหนึ่งย้อนกลับไปเมื่อประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้วอะค่ะโลจิสติกมันบูมมาก Data เอ ไอ นี่ยังไม่มีใครพูดถึงเลยอะเนยก็เลยไปเรียนมอบูเพราะว่าเรื่องโลจิสติกเขาดังมาก แล้วเนยไปเรียนคณะ International Business Management ก็คือจะเรียนเรื่องของ Supply Chain Import Export Strategy ในการส่งออกสินค้าอะไรอย่างเงี้ยเนยเรียนตรงนั้นแล้วก็รู้สึกว่าสนุก คือมันสนุกในเรื่องที่มันต้องได้เรียนในเรื่องของธุรกิจอะค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยงานแรกแน่นอนเลยก็เป็นเรื่องของ Import Export Officer ให้กับ Shipment เจ้าหนึ่งทางทางชลบุรีค่ะ ซึ่งพอไปทำแล้วเรารู้สึกไม่ชอบเลย เพราะว่ามันเป็นงาน routine เราเป็นคนชอบคุยกับคนเราเป็น extrovert เป็น extrovert จริง ๆ แบบจริง ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไปทำปุ๊บมันไม่ได้คุยกับใครเลยมันมัน challenge แค่แค่บางครั้งที่เกิด shipment มีปัญหาหรือว่าสิ่งของที่เราส่งหรือว่าเออสายเรือล่าช้าอย่างเงี้ยเราต้องโทรไปดีลกับสายเรือแล้วว่าทำไมคุณช้าลูกค้าเราไม่ได้รับของอย่างเงี้ยค่ะมันแค่นั้นเลยแล้วนอกนั้นมันก็จะแบบเป็น monotone เรียบๆง่ายๆเนยก็เลยคิดว่าโอเคมันอาจจะไม่เหมาะกับเราหรือเปล่าเนยก็เลย move ตัวเองมาเป็น marketing พอทำ marketing ก็รู้สึกว่าไม่ใช่ แต่มันก็ challenge นะมันมันมันเหมือนมีอะไรให้ทำตลอดเวลา แต่รู้สึกว่ามันต้องคิดไอเดียตลอดเวลา มันต้องมีความครีเอทีฟระดับหนึ่งค่ะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนแบบนั้นอะมันมันครีเอทีฟแล้วมันเหนื่อยไป จนเนยไปสัมภาษณ์งานที่หนึ่งแล้วเขาบอกว่า เฮ้ยคุณเนยทำไมไม่ลองไปเป็น business development หรือว่าเป็นเซลล์ดู คุณเนยดูเหมาะมาก คือเนยไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเหมาะ ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองมี communication skill จนเจอ เอช อาร์ ท่านนั้นเขาบอกแล้วเนยก็รู้สึกว่า เอ้ยจริงเหรอ เนยก็เลยไปสมัครเป็น Business Development ของเอ่อ Software House ก่อนที่จะมาอยู่ Data Wow อะค่ะ แล้วพอเราเข้าสู่ Software House เนี่ย มันก็เป็นเรื่องของ Tech แหละ เข้ามาสาย Tech ก็เลยรู้สึกชื่นชอบในเรื่องของสาย tech จน move ตัวเองมาอยู่ Data เอ ไอ เพราะว่าเป็นมันเป็นเทรนด์ของปีนี้มันเป็นเทรนด์ของ Data เอ ไอ ด้วยแล้วเลยรู้สึกว่าตัวเองเริ่มมาถูกทางแล้ว ก็เลยย้ายตัวเองมาทำ industry แบบนี้ค่ะ
การเป็น Business Development นะต้องไปฝึกอะไรเพิ่ม ต้องไปเรียนอะไรหรือมันต้องมานั่งเปิดอะไรดูอะไรเงี้ยมีอะไรบ้าง
หลักๆ ถ้าเป็นของเนยอะค่ะ เนยจะไปดู YouTube ที่เกี่ยวกับ Consulting คนที่เขาทำงานด้าน Consult อะค่ะ เนยจะเข้าไปเหมือนอยากรู้ว่า หนึ่ง วันเขาทำอะไร ซึ่งซึ่งมันจะมี interview สัมภาษณ์เยอะแยะมากเลยทั้งทั้งไทยแล้วก็อังกฤษ อยากจะเข้าไปเข้าใจก่อนว่าในเราเราไม่ได้อยากขายอะค่ะ เราไม่ได้อยาก Business Development ไม่ไม่ใช่เซลล์ขนาดนั้นละกันเนยเนยมองว่าอย่างนั้นนะ แต่มันก็คืองานขายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราอยากที่จะเป็นที่ปรึกษาให้ลูกค้ามากกว่า เราก็เลยจะต้องมี mindset ของการเป็น consulting ระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เนยหาค่ะก็เป็นอออนไลน์ความรู้ทั่วไปที่หาได้ฟรีๆเลยก็คือใน YouTube เนยคิดว่า YouTube นี่เป็นคลังความรู้ที่เนยสามารถเข้าถึงได้ตลอดเวลา นอกเหนือจากนี้ค่ะเนยก็จะมีไป take course ในเรื่องของ Data Analyst เพิ่ม เพราะว่าเนยทำงานสายนี้ก็อย่างที่เนยได้บอกไปเนาะมันต้องเข้าใจว่าคอนเซปต์คืออะไร แล้วเราอาจจะต้องลงมือทำนิดหน่อย เราจะได้รู้ว่าอะไรยากอะไรง่ายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของ presentation skill ที่เนยบอกเนาะซึ่งหลาย ๆ ที่เขาก็จะมีเปิดรับการพูดการ pitch งาน หรือการ pitch ไอเดียอะไรเงี้ยซึ่งเนยคิดว่าถ้าคนที่เออเป็น introvert หรือว่าคนที่ไม่กล้าคุยกับใคร หรือไม่รู้ว่ากลัวตัวเองพูดไม่รู้เรื่องหรือเปล่า คิดว่าอาจจะต้องไป take course พวกนี้ได้ ซึ่งหลังจากเรา take course เนี่ยคิดว่า skill พวกนี้มันมันพัฒนาได้ค่ะ ก็จะตอบโจทย์ที่ว่าเฮ้ยเรากล้าพูดมากขึ้น เรากล้าที่จะขายไอเดียลูกค้ามากขึ้นค่ะ เพราะว่าในยุคนี้ค่ะเราไม่สามารถที่จะไป visit ลูกค้าแบบ onsite ได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำงานทำการ pitch งานยังไงในออนไลน์ให้มันขายได้ ซึ่งเนยเคยปิดลูกค้าที่อยู่ศรีสะเกษอะค่ะ เราไม่เคยเจอหน้ากันเลย แต่แบบเราปิดลูกค้าเจ้านี้ได้ภายใน สอง เดือน ด้วย communication skill กับ presentation skill ที่เราขายลูกค้าใน meeting เท่านั้นเลย ในส่วนของ presentation skill เนี่ย นอกจากการพูดให้ลูกค้าเห็นภาพแล้วค่ะ ตัว presentation slide เองก็สำคัญ ซึ่ง business development เราควรที่จะมี skill ในการทำตรงนี้ด้วย แต่ว่าของ Data Wow อะค่ะเนยจะมี data consultant ในการช่วยช่วยเนยทำ presentation ตรงนี้ หรือบางครั้งเนี่ยเขาจะทำไปจนแบบ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนเนยอ่ะจะมาเน้นในเรื่องของ executive summary ก็คือการที่จะเจาะ pain ลูกค้าให้มากขึ้น การที่จะพูดถึง solution หรือการที่จะพูดถึง end goal คือในหนึ่งหน้ามันต้องชัด เพราะว่าถ้าเรามีตัวหนังสือเยอะเกินลูกค้าไม่รู้ว่าเราสรุปผมได้อะไร ลูกค้าจะถามเรากลับมาอย่างไงเพราะฉะนั้นเราจะเล่า flow เล่ายังไงดีกว่า ให้มันให้ลูกค้าเห็นภาพตามกับเราแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งใน Data Wow อะค่ะ ก่อนที่เราจะไป pitching งานลูกค้าเวลาเรามี solution แล้วเนี่ย เราจะมา dry run กันก่อนว่าใครจะพูดอะไร แล้วพูดทำไม เพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดอะมันต้องมี objective ว่าพูดแล้วอยากให้เขาได้ยินอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงกฎข้อบังคับของ Business Development นะคะเนยเนยขออนุญาตพูดถึงที่ Data Wow ละกันนะคะ อย่างที่เนยได้แจ้งไปว่าเราทำเกี่ยวกับด้านด้าน Data แล้วก็ เอ ไอ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการแชร์ข้อมูลจากทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งลูกค้า เพราะฉะนั้นข้อมูลของลูกค้าถือว่าเป็นความลับ เราจะมีวิธีการเก็บ Contact ของลูกค้าหรือข้อมูลต่างๆอะค่ะไว้ในที่ที่คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นั้นเท่านั้นถึงจะดูได้ เพราะฉะนั้นมันมันสำคัญมากตรงนี้ ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถ manage ตรงนี้ได้ค่ะ ข้อมูลลูกค้าหลุดรั่วนี้จะเป็นผลเสียกับบริษัทอย่างมากเลยในคิดว่าอันนี้เป็นเป็นเป็น base สำคัญละกัน แล้วนอกนั้นอ่ะไม่ว่าคุณจะไปทำ business development ใน industry ไหน แค่มี soft skill สองอย่างนี้ค่ะ เราก็สามารถ apply ตัวเองไปทุกๆที่ได้ เพราะว่าในส่วนของเทคนิคแต่ละบริษัทไม่เหมือนกันตรงนั้นเราไปเรียนรู้เอาข้างหน้าได้ค่ะ ก็เนยมองว่าใน Business Development ใน Industry ที่เนยทำอยู่อะค่ะ มันมีผลกระทบกับสังคมค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าจากอดีตก่อนโควิดอะค่ะ หลายๆธุรกิจผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในไทยเนี่ยไม่ได้เล็งเห็นในเรื่องของ Data หรือการที่มีข้อมูลเขาไม่รู้ว่าเราจะเอาข้อมูลเหล่านั้นมาใช้เพื่อพัฒนาธุรกิจได้ยังไง เพราะฉะนั้นณปัจจุบันนี้ค่ะ เราเหมือนเป็นเป็นคนส่งสารที่ส่งไปถึงเขา ให้เขาเห็นว่าเฮ้ย เรื่องของ Data บริษัทอื่นอ่ะเขาทำกันไปถึงไหนแล้ว ถ้าคุณทำอ่ะคุณจะได้อะไร เพราะฉะนั้นหลาย ๆ บริษัทเริ่มกระตือรือร้นและในการเก็บข้อมูลแบบเอ้ยเราจะเก็บยังไงให้เราสามารถเอาข้อมูลตรงนั้นมาดู insight ได้มากที่สุด หรือในเรื่องของ เอ ไอ อะค่ะ หลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขาไปไกลแล้ว แต่ในไทยอะ ในโรงงานอุตสาหกรรมเองก็ดีอะค่ะ ที่ต้องมีการเหมือนผลิตหรือว่าใช้ robot อย่างเงี้ย หลาย ๆ โรงงานก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันแพงนะ มันหลักล้านเลย แล้วมันจะช่วยเรายังไงอะเราเป็นกระบอกเสียงหนึ่งแล้วกันที่เข้าไปพัฒนา innovation ของคนไทยค่ะ เราเข้าไปบอกเขาว่าที่อื่นเนี่ยเขาใช้อันนี้ มันไม่ต้องถึงกับ robot ก็ได้ เดี๋ยวเราทำเป็น เอ ไอ ซอฟต์แวร์ให้คุณก็ได้ในการตรวจสิ่งผิดปกติในสายผลิตของคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอ๋อ มันทำอย่างนั้นได้ด้วยหรอ มันรู้สึกเป็นเรื่องไกลตัวอยู่ตลอดเวลา คือเราเหมือนเป็นเป็น Data Wow เราเหมือนเป็นบริษัทที่ทำให้เรื่อง Data เอ ไอ มันใกล้ตัวผู้ประกอบการเข้าไปทุกที ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการของไทยค่ะ เราอาจจะมีความสามารถในการแข่งขันในด้าน innovation มากขึ้น หรือมีไอเดียใหม่ๆ ที่เราสามารถที่จะผลิตออกมาเพื่อไปไปแข่งขันกับต่างประเทศได้ค่ะ จริงๆ เป็นความยากของงาน Data เอ ไอ Consult เลยก็ว่าได้ เพราะว่าหลายๆ บริษัทที่เราเข้าไปนำเสนอตัว solution ว่าแบบเนี้ยน่าจะเหมาะกับเขานะ เขาก็จะรู้สึกว่าแล้วแบบที่ทำอยู่มันก็ทำได้ดีอยู่แล้ว แล้วทำไมเราต้องเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ หรือคนก็ตรวจได้ดีอยู่แล้ว แล้วทำไมต้องใช้หุ่นยนต์หรือ เอ ไอ เข้ามา มาแทนที่คนตรงนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องเปลี่ยนทัศนคติในเรื่องของว่าเราไม่ได้ต้องการลดคนในองค์กรของคุณ แต่เรามาช่วยให้คนในองค์กรของคุณทำงานได้ง่ายขึ้น คือบางบางครั้งเนี่ยคนที่เราคุยด้วยอาจจะไม่ได้เป็นระดับ management เสมอไปหรือว่า ซี อี โอ อะค่ะ จะเป็นในระดับ manager ที่เราต้องเข้าใจเขาว่าเขาต้องการ protect ทีมงานหรือว่าลูกน้องที่ที่เขาดูแลค่ะ เพราะฉะนั้นการเอา เอ ไอ เข้าไปเนี่ยเท่ากับว่าคนเขาจะหายหรือเปล่า แล้วคนก็ต้องมีภาระมีหน้าที่รับผิดชอบ ถ้าเอา เอ ไอ มาแล้วทำไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคุยให้เขาเข้าใจว่าไม่ใช่ไม่ใช่ คนเนี่ยเราเอา เอ ไอ เข้ามาช่วย ซึ่งถ้าเขาช่วย support ให้คนทำงานได้ง่ายขึ้นอ่ะ คนของคุณสามารถไปทำงานอย่างอื่นที่มีคุณค่าให้กับองค์กรได้อีกนะ อย่างเช่นงานที่มันยาก คือมันไม่ใช่ทุกงานที่ เอ ไอ ทำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะให้คนอ่ะไปประณีตในงานที่ เอ ไอ มันไม่สามารถดูแลได้เลยดีกว่า ไองานง่ายๆ งาน routine งานซ้ำๆอ่ะให้ เอ ไอ ทำไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปเปลี่ยนเปลี่ยน mindset แล้วก็ทำให้เขาเห็นภาพด้วยนะคะว่ายังไงด้วย ไม่ใช่แค่เปลี่ยนแล้วแบบเราหายไปไม่มี solution การเปลี่ยนทัศนคติของของคนที่เป็นผู้ประกอบการที่เขาไม่เคยเข้าใจเทคโนโลยีมาก่อนเนี่ย เราต้องทำให้เขาเห็นภาพแล้วก็ยกเป็น case study ให้เขาดูด้วยเหมือนกันค่ะ ถึงในแม้แม้ของงานของเนยเองอะค่ะ เมื่อก่อนเราไม่มี ChatGPT แต่พอเรามี ChatGPT ทุกคนอาจจะแบบไม่ใช้หรอกทำด้วยมือเรา แต่พอเนยลองเปิดใจให้มัน เนยก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนทัศนคติตัวเองนะเขาเหมือนเราเราเริ่มฟังข่าวหรือว่าอัปเดตทุกๆวันเราเริ่มรู้สึกว่า เอ้ยทำไม ChatGPT มันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนลองเปิดใจซิพอเปิดใจ เอ้ยงานเราเร็วขึ้นอะเราไม่ต้องมานั่ง draft อะไรบางอย่างที่เสียเวลาค่ะ การ draft อะไรบางอย่างนี่มันไม่ว่าจะเป็นการ draft อีเมลหรือว่าการทำเอ่อ solution ให้ลูกค้าหรือทำ course outline อย่างเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องมานั่งคิดเองตั้งแต่ศูนย์ เราให้ เอ ไอ มันช่วยโครงให้หน่อย อย่างเงี้ย แล้วเราก็มาทำต่อประหยัดเวลาขึ้นเยอะเลยค่ะ
จุดมุ่งหมายของอาชีพ Business Development ว่าในในก้าวต่อไปของคุณเนยอ่ะคุณเนยอยากเป็นอะไรหรืออยากทำอะไร
ถ้าเนยอยากทำจริงๆ เนยอยาก move ตัวเองไปเป็น data consultant ก็คือไป consult ลูกค้าในฐานะที่เรามีความรู้มากพอที่จะไปให้คำแนะนำลูกค้าได้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอย่างที่เนยบอกนะในการเข้า meeting กันค่ะ จะมีเนยที่เป็น business development แล้วก็จะมี data consultant ที่ไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของ technical อะ data consultant เขาจะคุยกับลูกค้าเป็นหลัก ซึ่งเนยรู้สึกว่าโหเท่อะอยากเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าหลายเพื่อหลาย ๆ คนที่ทำตำแหน่งนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็อาจจะอยากก้าวหน้าในสายอาชีพไปเลย เช่นไปเป็นขยับไปเป็น senior ไปเป็น team lead อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนยมองว่า มันก็ได้นะสำหรับเนยแต่เนยรู้สึกว่าเนยอยากให้เนยตัวตัวเนยเองอะค่ะมีความเทคนิคมีความรู้ในในด้านเนี้ยมากกว่านี้อีกนิดนึง
การเป็น Business Development เนี่ยมันกระทบต่อต่อครอบครัวเรายังไงบ้างคุณมีครอบครัวใช่ไหมครับ
อ๋อไม่มียังไม่มีครอบครัวค่ะ
แต่ว่ามีเอ่อ
มีแฟนใช่
อ่าอ่าเนี่ยมันกระทบอะไรบ้างกับกับแฟนคุณเนยครับ
อืมก็ช่วงแรกๆคือ work ไม่มี balance ละกันเพราะว่า <laughs> ทำงานเสร็จเราก็ต้องกลับไปเหมือนอ่านอะไรเรื่อยเปื่อยต่อหมายหมายถึงว่าอ่าน solution อ่านเคสที่เราเคยทำลูกค้าเพื่อที่ว่าครั้งต่อไปเราจะได้แนะนำลูกค้าได้ดีมากยิ่งขึ้นอยู่อย่างเงี้ยประมาณ สี่ถึงห้าเดือน อันนี้ต้องบอกน้องๆเลยเนาะถ้าสมมติว่าเราเป็น business development แล้วเราเข้ามาทำใน industry ที่มันมันค่อนข้างเทคนิคอะค่ะเราเราต้องเหมือนต้องเข็นตัวเองในในด้านนี้เยอะๆ ซึ่งถ้าถ้ามองย้อนกลับไปเนยคิดว่าเนยเนยไม่ได้มองเรื่องของ work life balance ขนาดนั้นเนยต้องการที่จะเอ่อให้ตัวเองได้ knowledge เยอะมากที่สุด เพราะฉะนั้นอะเนยก็จะมองคิดเฮ้ยถ้าเรานอนดู Netflix อะถ้าเราแบบนอนอ่านการ์ตูนมังงะแล้วเราจะสามารถคุยกับลูกค้าได้ไหมเราก็ตัดตรงนั้นออกไปเลย ซึ่งทุกวันนี้ค่ะพอ knowledge เราเริ่มแข็งแล้วเราเริ่มรู้ว่าเราเราจะเอาอะไรไปคุยกับลูกค้าเราเริ่มมี solution ในหัว work life balance มันเริ่มกลับมาแล้วเนยเริ่มมีเวลาแบบเอ้ยดู Netflix นอนอ่านการ์ตูนที่ชอบไปเที่ยวกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนั้นแบบแฟนถึงกับทักมาเลยว่าเฮ้ยทำงานเยอะไปหรือเปล่านะอะไรเงี้ยแบบเอาถ้าไม่เยอะก็ไม่เก่งนะเราก็ถามเขาคือเราก็ไม่จะมี mindset แบบเนี้ยว่าแบบเออถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่เก่งปะถ้าเราทำงานแค่แบบ nine to five and that's it มันไม่เกิดอะไรอะค่ะเพราะฉะนั้นเราต้อง work hard กว่าเดิมแต่ว่า work hard มันจะทำให้เราสบายขึ้นอันนี้อันนี้เนยเชื่ออย่างนั้นนะเรา work hard วันเนี้ยวันหน้าเราอาจจะไม่ตายแต่ว่ามันน่าจะสบายประมาณนี้ค่ะ เนยไม่เคยคิดว่าเนยจะได้เพื่อนร่วมงานที่ที่ดีอะค่ะ เพราะว่าเนยได้ยินว่ามันคือเทคนิคเนาะเราอาจจะทำงานร่วมกับคนที่เขา แบบเทคนิคมากๆ เขาเป็น introvert ไม่ชอบคุยกับใคร ซึ่งเนยจะกลัวคนพวกนี้มาก เพราะเนยไม่รู้จะเข้าหาเขายังไงถ้าเขาไม่อยากคุยกับเรา แต่ว่าพอมาทำงานที่เนี่ย ต่อให้เราไม่มี knowledge ในด้านของ Data เอ ไอ อะแต่ว่าทีม Data ที่เนี่ยค่ะ เขาพร้อมสอนเรามากเลย ไม่ว่าเราจะถามเรื่องที่มัน basic สำหรับเขาอะแต่เขาก็จะมองว่าแต่มันใหม่สำหรับคนอื่น เขาจะอธิบายให้ฟัง เนยก็เลยรู้สึกว่าเออทำงานที่เนี่ยเนยได้ ได้ knowledge ด้าน Data เอ ไอ จากทีมด้วยกันเองเยอะกว่าเนยไปหาข้างนอกอีก เนยมีอะไรเนยถามได้เลยนะ เขาไม่มีรำคาญแบบเฮ้ยถามอะไรมันง่ายนิดเดียวเองทำไม you ไม่เข้าใจ เพราะที่อื่นบางทีเจอนะ แบบว่าถามพวก dev หรืออะไรเงี้ยที่เขาแบบ เออไม่ค่อยชอบคุยกับคนอะเราไปถามเขาจะรู้สึกว่าเออไม่อยากอธิบายให้ you อะเดี๋ยว you ก็ไม่เข้าใจหรอกไปอ่านเอาละกันอะไรเงี้ยเออแต่ที่เนี้ยเขาสามารถอธิบายเทคนิคเป็นภาษาคน ซึ่งมันทำให้เราแบบอ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อไม่ยากเลยนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุยแล้วเข้าใจรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานที่ดีมันมันมันอาจจะไม่ได้เจอที่คลิกกันได้ทุกที่อะค่ะเราก็คิดว่ามาทำงานตรงเนี้ย มามาถูกเวลาพอดีเลย มาถูกเวลาในจุดที่ไทยเรากำลังแบบ เอ ไอ Innovation ใครๆก็จัดงานอีเวนต์เกี่ยวกับด้าน เอ ไอ ใครๆก็อยากเอา เอ ไอ มาใช้ในองค์กร ใครๆก็อยากให้พนักงานตัวเองเนี่ย ทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับ เอ ไอ ChatGPT เนี่ยหลักๆเลย พนักงานทุกคนฉันต้องใช้เป็นนะ เขาจะได้ทำงานเร็วขึ้นอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเออเรามาถูกที่แล้ว เพราะมีแต่คนแบบว่าอยากที่จะอันนั้นคืออะไรอันนี้คืออะไร เหมือนเราได้ให้คำปรึกษาได้ให้อะไรเขาแล้วเรารู้สึก happy มากค่ะ จริงๆ Business Development นะคะเราสามารถมาจากได้หลากหลายคณะแล้วก็สาขาเลย แต่ถ้าตรงเนี่ยน่าจะเป็นบริหารธุรกิจ เพราะว่ามันก็จะคือการเหมือนเป็นแบบ รู้เรื่อง strategy การคุยธุรกิจกับลูกค้าในแง่มุมต่างๆเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้ามาจากสายอื่นๆอะเนยคิดว่า นอกเหนือจาก knowledge ที่เราได้จากสาขาเราแล้วค่ะ ภาษาอังกฤษสำคัญ ซึ่งถ้าเราอยากเป็น business development ที่เราไม่ได้ทำงานแค่ในไทยอะค่ะ เราสามารถรีโมทหรือว่าทำงานต่างประเทศได้ ก็คือเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ตรงนี้เลย เพราะว่าเรา facing คุยกับลูกค้าแน่นอนอยู่แล้ว เราจะต้องเหมือนประชุมกับลูกค้าเป็นภาษาอังกฤษ negotiation เป็นภาษาอังกฤษ ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย หรือแม้แต่การเขียน proposal เพราะฉะนั้น พื้นฐานเลยก็คือภาษาอังกฤษสำคัญไม่ว่าคุณจะจบอะไรมาหลักๆ ภาษาอังกฤษหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเก็บประสบการณ์หรือว่าไป take course ในเรื่องของ presentation skill หรือว่า communication skill ต่อไป เพราะว่าตรงเนี้ยหลายๆ คนอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีมาเนาะเราอาจจะไม่ได้เป็นคน present หน้าห้อง หรือเราอาจจะเป็น introvert อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเราอยากทำงานตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเราคุยกับลูกค้าเราสนุกอะเราก็ลองไป take course ในด้านของการสื่อสารดู ซึ่งตรงเนี้ยเนยคิดว่าทั้งภาษาอังกฤษและการสื่อสารถ้ามันได้ปุ๊บ you ไปเป็น business development ที่ไหนก็ได้ แล้วอย่างที่เนยบอกว่าแล้วเราไปเรียนรู้ knowledge ของบริษัทนั้นกันเอาข้างหน้า เพราะว่า knowledge พวกนี้มันอยู่แบบเรียน สองสาม เดือนก็ก็เป็นแล้วค่ะ เราสามารถขายหรือว่าเข้าใจ product หรือ service ของบริษัทนั้นได้แล้ว